สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ กับช่อง Tarot with Tul ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำนายนะครับผมในอีกลุคนึงนะครับผมในลุคนี้จะค่อนข้างซีเรียสจริงจังนิดนึงนะครับ เนื่องจากหัวข้อในการทำนายดวงตามราศีในวันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติที่ส่งผลให้คุณต้องเจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมอ่าอ่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับผมก็จะทำนายอาจหรือว่าจะอัดคลิปเนี่ยในแนวที่แบบว่าซีเรียสจริงจังนิดนึงนะครับผมถ้าท่านใดที่รู้สึกไม่ชอบหรือว่าไม่ชินหรือว่าอาชอบผมในลุคที่แบบสบายๆทำนายแบบอารมณ์ดีมากกว่าก็อาจจะข้ามไปก่อนได้นะครับเดี๋ยวรอผมทำนายคลิปเรื่องกรรมเสร็จผมก็จะกลับไปทำนายเป็นพี่อาคาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปอาจจะเป็นชุดซีรีส์ที่มีทางแฟนรายการนะครับผมแนะนำแล้วก็ขอให้ผมทำนะครับเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลในการประกอบการทำบุญนะครับผมเพราะว่าเราคนไทยชาวเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็มีการเชื่อถือในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เชื่อถือในเรื่องของกฎแห่งกรรมอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำบุญเราก็นึกถึงกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับผมผมก็เลยจัดทำซีรีส์นี้ขึ้นมาเพราะว่าก็เห็นว่าเออมีมีประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลนะครับผมเพื่อเอาไว้ประกอบกับการทำบุญเวลาที่เราอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะได้ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราหรือใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับผมเพราะว่าเรื่องของอดีตชาติเรื่องของผลกรรมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายนะครับผมเพราะว่ากว่าที่เราจะมาอุ้มภพชาตินี้ก็ผ่านมาหลายภพหลายชาติผ่านมาหลายกรรมนะครับแต่เราจะเอาผลกรรมนะครับผมที่ส่งผลมาทำให้เราต้องเจอนะครับผมทำให้เจอเราต้องเจอกับกรรมเก่าที่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะดูว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับความการงานการเงินหรือว่าความรักนะครับผมที่เป็นวิบากกรรมที่ทางชาวราศีวันนี้จะเป็นราศีตุลนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกรรมเก่าของชาวราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมว่าชาวราศีตุลมีวิบากกรรมอะไรนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมขณะนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามใกล้จะครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับในเวลาเดิมวันเสาร์นะครับผมหนึ่งทุ่ม เป็นการไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการครั้งที่แปดนะครับผมจะดูดวงให้ฟรีทุกๆท่านนะครับผมถ้าใครที่สนใจกับกิจกรรมนี้ก็เข้าไปติดตามได้ในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวผมลงไว้ใต้คลิป นี้นะครับผมในคำอธิบายใต้คลิปนะครับยังไงก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าหากว่าผ่านกฎ YouTube นะครับผมว่ากฎ YouTube จะอยู่ที่ หนึ่งพัน คนติดตามแล้วก็คนดูครบ สี่พัน ชั่วโมงนะครับตอนนี้คนดูก็เกือบเกือบ สามพัน ชั่วโมงแล้วนะครับขาดอีก พัน ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวถ้าครบเมื่อไหร่แล้วผ่านกฎสร้างรายได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีจัดกิจกรรมแจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นการขอบคุณแฟนรายการนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกนะครับให้ผมทำนายดวงให้ฟรีร่วมสนุกรายวันนะครับผมก็ เขียนชื่อนะครับพร้อม คำถามนะครับแล้วก็ชื่อพร้อมอายุนะครับผมลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ทราบนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามนะครับไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมสนุกก็เขียนคำถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้เรียนเรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทาง แอดไลน์หรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าทางแฟนเพจที่ผมลงในไว้ในลิงก์ได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแฟนเพจก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป ไลฟ์สด ขอบคุณแฟนรายการเนี่ยในช่องทางแฟนเพจนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะสำหรับกรรมเก่านะครับผมกรรมเก่าที่จากอดีตชาติที่ส่งผลให้ชาวราศีตุลนะครับผู้ที่เกิดในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายนต้องเจอนะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมการเงินการงานหรือว่าความรักนะครับผม ขอกรรมเก่าสำหรับชาวราศีอุ้ยขอโทษครับ ขอกรรมเก่าสำหรับชาวราศีตุลด้วยนะครับผม ขอกรรมเก่าสำหรับชาวราศีตุลด้วยนะครับผม ขอกรรมเก่านะครับสำหรับชาวราศีตุลด้วยนะครับผม ขอกรรมเก่านะครับสำหรับชาวราศีตุลด้วยนะครับผม ขอกรรมเก่านะครับสำหรับชาวราศีตุลด้วยนะครับผมกรรมเก่าของชาวราศีตุลนะครับผมเต็มๆเลยนะครับผมเรื่องคู่นะครับผมเรื่องเอ่อความรักนะครับผมเรื่องความรักเรื่องของโชคชะตาเรื่องของชีวิตคู่เรื่องของคู่ชีวิตนะครับผมชาวราศีตุลเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเอาจริงๆแล้วความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนจะเหมือนจะผ่านไปได้เหมือนกับบางคู่เนี่ยอาจจะถึงกับขั้นว่าอาจจะมี plan ที่จะแต่งงานกันถือว่าอะไรต่างๆเลยนะครับผมเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักแล้วก็เป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลเป็นหลักนะครับผมเป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลเป็นหลักเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลมากกว่าอารมณ์ในการที่จะพูดคุยกับคนรักหรือในการที่จะสื่อสารกับคนรักนะครับผมแต่ดูท่าทางเนี่ยคนรักเนี่ยเหมือนกับว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะในบางคู่นะครับผมถ้าสำหรับคนมีคู่แล้วนะจะเป็นเกณฑ์ที่แบบว่าเหมือนกับอยู่ห่างไกลกันหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะมามาหายหายไม่ได้พบไม่ได้เจอเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะครับผมไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมในเกณฑ์ความรักที่จะเจอในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการดูแลกันและกันเนี่ยคุณก็มีการดูแลซึ่งกันและกันค่อนข้างจะดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณก็ตามนะครับผมอาจจะดูแลเรื่องการเงินการทองซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมแต่ปัญหาของคุณเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคเข้ามาตลอดเลยนะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเออเหมือนจะดีนะกับความรักนะครับผมกับเหมือนจะดีกับในสิ่งที่ผ่านมาแต่ว่าคุณก็มีเรื่องให้เจ็บปวดใจตลอดนะเหมือนคนรักของคุณเนี่ยในบางคนเนี่ยค่อนข้างจะดื้อรั้นนะครับผมค่อนข้างจะดื้อรั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่บอกว่ามีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจแล้วก็ปากร้ายใจดีอ่ะถึงแม้ดูจะอะไรก็ตามแต่เขาความเอาแต่ใจ <laughs> ความเป็นกบฏในตัวค่อนข้างจะสูงนะครับผมแล้วคุณก็เหมือนกับว่าจะเจอกับปัญหามรสุมกับความรักตลอดเลยนะครับผมถึงแม้อะไรอะไรเหมือนจะดีนะถึงแม้คุณในบางคนเนี่ยคุณอาจจะใช้เหตุใช้ผลในการคุยกับคนรักนะครับผมในการคุยกับคู่ชีวิตของคุณแต่เหมือนกับว่าปัญหาเข้ามาตลอดนะครับผมเดี๋ยวก็เรื่องนู้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้เดี๋ยวก็เรื่องนั้นทำให้คุณมีปัญหาทะเลาะกันอยู่บ่อยๆนะครับผมแล้วก็ปัญหาหลักที่เกิดจากความหึงหวงนะครับไม่คุณเป็นฝ่ายหึงเขาเขาก็เป็นฝ่ายหึงคุณนะครับผมอ่าเป็นฝ่ายหึงกันหึงกันไปหึงกันมาแล้วคุณก็วนเวียนอยู่กับเรื่องพวกนี้ไม่จบไม่สิ้นนะแต่สำหรับถ้าคนมีถ้าคนโสดนะครับผมคุณก็จะเจอกับรักๆเลิกๆนะครับผมเจอกับเรื่องของการหึงหวงเจอกับเรื่องของการที่แบบว่าเหมือนปากร้ายเหมือนเอาแต่ใจตัวเองนะครับกับกับคู่ของคุณนะทำให้เหมือนจะดีนะเหมือนอะไรอะไรมันจะดีเหมือนจะราบรื่นแต่คุณก็จะมีปัญหาทะเลาะแล้วก็ทำให้มีเหตุต้องรักต้องเลิกกันตลอดเวลานะครับผมและที่สำคัญเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเหมือนจะมีเรื่องปิดบังอะคุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมเหมือนจะแอบไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ไม่ดีแล้วก็มาคอยใส่อารมณ์กับคุณนะครับผมมาคอยหาเรื่องคุณนะครับผมแล้วก็ลักษณะที่อ่ะคุณเนี่ยห้ามทำอะไรเลยนะครับผมดูแล้วคู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหามากๆนะสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลนะครับผมถึงแม้อะไรอะไรมันจะเหมือนจะดีถ้าคุณก็พยายามที่จะใช้เหตุใช้ผลคุยกับคนรักพยายามที่จะใช้สมองมากกว่าอารมณ์แล้วนะครับผมแต่เหมือนกับว่าคู่รักของคุณเนี่ยจะเป็นเวรเป็นกรรมอะไรที่ไม่ค่อยจะฟังเลยนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะค่อนข้างจะเจ้าชู้ด้วยนะครับผมค่อนข้างจะเจ้าชู้ค่อนข้างที่จะแอบไปทำผิดกับคุณบ่อยๆแล้วคุณก็จับได้กับเขาบ่อยๆนะครับผมแล้วก็มีลักษณะของการที่ต้องมานั่งทะเลาะกันต้องมาเจออะไรกับปัญหาอย่างเงี้ยซ้ำๆซากๆนะครับผมในบางคนก็อาจจะแอบไปมีคนนู้นคนนี้แต่ความจริงๆแล้วคุณยังรักกันดีนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณไม่รักกันนะสาเหตุแต่ว่าเหมือนกับว่าคู่รักของคุณนะครับผมจะมีเหตุอะไรต่างๆนะครับถึงแม้เขาจะรักแต่เขาก็ชอบแอบไปทำความผิดแล้วก็ชอบมีปัญหาถ้าบางคู่อาจจะไม่มีปัญหาในเรื่องของอ่าในเรื่องของการนอกใจกันก็จะมีปัญหาต่างๆมารุมเร้านะครับผมก็จะมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นสารพัดหรือว่าจะเรื่องเงินเรื่องของเรื่องอะไรต่างๆนะครับผมทำให้คุณก็รู้สึกแบบเหนื่อยใจตลอดเวลานะครับผมทำให้คุณเหนื่อยใจตลอดเวลาแล้วทำให้คุณก็รู้สึกแบบว่าคิดถึงเรื่องของตัวเองบ้างเหมือนกันนะครับผมว่าทำให้คุณรู้สึกแบบว่าบางทีก็อยากจะอยู่คนเดียวอยากที่จะตัดกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นกันนะครับผมเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอซ้ำๆซากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณดูจะราบรื่นไปหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานแต่ว่ากับเรื่องความรักเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะเราเราราศีตุลนะครับผมที่จะต้องมีเหตุนะครับผมถ้าคนที่มีคู่ก็จะมีเหตุการณ์ทะเลาะกันงองแงงเหมือนคู่คุณก็พยายามที่จะข่มพยายามที่จะใช้อำนาจใส่คุณตลอดเวลานะพยายามที่จะดื้อจะรั้นบอกอะไรก็ไม่ฟังนะครับผมถ้าคนที่มีคู่นะเหมือนกับว่าคู่ของคุณเนี่ยเหมือนกับแบบพยายามที่จะทำอะไรที่ขัดใจ ขัดอารมณ์กับคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็มีบางคนในบางคนเนี่ยก็แอบไปทำความผิดกับคุณด้วยแอบไปมีคนนู้นคนนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ามีเป็นตัวเป็นตัวหรืออะไรนะครับผมแต่อาจจะมีลักษณะไปแอบคุยกับคนนู้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งทำให้คุณหงุดหงิดใจแล้วก็ทำให้คุณเกิดความรู้สึกหึงหวงเกิดความรู้สึกไม่ค่อยรู้สึกดีนะครับผมแต่บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมีลักษณะของการที่ขี้หึงกับคุณมากเกินไปนะครับผมขี้หึงกับคุณมากเกินไปเหมือนกับว่าเป็นวิบากกรรมเป็นบ่วงกรรมที่แบบเหมือนเจอซ้ำๆซากๆนะครับผมเจอในเรื่องของการที่โดนแฟนข่มนะครับผมโดนแฟนนอกใจหรือว่าโดนแฟนแบบว่าทำผิดแล้วผิดอีกนะครับผมแต่ถามว่าคุณยังรักกันดีอยู่ไหมยังรักกันดีนะแล้วมันก็เป็นคนที่เป็นคู่ของคุณในในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมมีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะครับผมแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนวนเวียนนะครับผมถ้ากับคนที่มีคู่นะแต่เหมือนกับว่าเขาก็ทำผิดกับคุณนะบางคนก็ใช้อารมณ์ใส่คุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วคุณก็ตัดใจจากเขาไม่ได้นะครับผมเหมือนกับคุณก็เป็นฝ่ายที่ยอมเขาด้วยนะครับผมแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออคนคนนี้ของคุณเนี่ยคุณรู้สึกตัดไม่ได้คุณขาดไม่ได้จากชีวิตนะครับผมมันบ่วงกรรมหนักของคุณเลยนะครับผมถึงแม้ที่จะเจ็บปวดแค่ไหนแต่คุณก็ยังต้องอดทนอยู่ก็ยังต้องเจอกับอะไรที่มันวนเวียนซ้ำๆแต่ถ้าสำหรับคนโสดนะคุณจะเจออะไรที่มันวนเวียนซ้ำๆอยู่อย่างนี้นะครับผมใครเข้ามาสักพักนึงเดี๋ยวต้องมีเหตุทะเลาะกันเดี๋ยวต้องมีเรื่องการความผิดต่อกันเดี๋ยวต้องมีเรื่องนอกใจกันแล้วก็ทำให้คุณต้องเจอกับความเจ็บปวดอยู่ซ้ำๆซากๆนะครับผมเป็นอดีตเป็นบ่วงกรรมหนักของชาวราศีตุลเลยนะครับผมที่จะต้องเจอกับกรรมในเรื่องของความรักนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมคุณมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะหนักเลยนะครับผมถ้าในบางคนอาจจะเจอคนที่แบบว่าโลกส่วนตัวสูงอินดี้มีความเป็นกบฏมีความปากร้ายใจดีแต่บางคนอาจจะเจอในเรื่องของความ หึงหวงหนักมากหรือว่าในเรื่องของความที่เจ้าชู้แอบไปทำผิดคือครบอย่าง ครบทุกอย่างเลยนะครับสำหรับความรักนะครับผมทั้งทั้งแอบไปทำความผิดแอบไปมีคนนู้นนี้ทั้งความหึงความหวงแล้วก็ทั้งในเรื่องของความปากร้ายความอินดี้ความกบฏนะครับผมว่าค่อนข้างจะเจอบ่วงกรรมอยู่เรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างจะหนักเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ คนถ้าคนมีคู่นะคนคนนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นเนื้อคู่เลยฮะยาวของคุณด้วยนะครับผมแต่ถามว่าเขาจะดีขึ้นไหมเขาก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนเพราะเหมือนช่วงนี้วิบากกรรมที่มันส่งผลมามันค่อนข้างจะส่งผลมากับจิตใจเขาเยอะนะครับผมแต่ถามว่าแนวโน้มที่เขาจะดีขึ้นได้ไหมก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้ถ้าหากว่าวิบากกรรมในช่วงนี้ที่ในช่วงจากอดีตที่มันส่งผลมาเนี่ยมันค่อยๆเบาบางลงนะครับผมแล้วความอ่าความรู้สึกอะไรต่างๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับผมเพราะว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยคู่ของคุณก็ยังมีความรักมีความดูแลซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะมีผลสืบเนื่องมาจากอันไม่ว่าจะเป็นสื่อพิษเศรษฐกิจหรือว่าจะเป็นความห่างไกลกันที่คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมและส่วนหนึ่งก็มาจากวิบากกรรมด้วยนะครับผมดังนั้นถ้าหากว่าคุณอ่ารู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเป็นยังไงนะครับผมแล้วคุณทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาบางทีเนี่ยทำอาจจะทำให้คู่ของคุณหรืออาจจะทำเรื่องความรักที่คุณเจอความเจ็บปวดมาเบาบางลงได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูเรื่องของอดีตชาติเจ้ากรรมนายเวรของคุณก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ขอเจ้ากรรมนายเวรนะครับสำหรับชาวราศีตุลด้วยนะครับผม ขอเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติของชาวราศีตุลด้วยนะครับผม ขอเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติของชาวราศีตุลด้วยนะครับผม โหเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเขาเจอ เขาเจอมาหนักไม่ใช่น้อยเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความอะไรของคุณนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณน่ะมีภาพของการที่แอบทำอะไรผิดกับเขาบ่อยๆเช่นกันนะใบเดียวกันเลยนะกับบทสรุปที่คุณเจอเลยนะครับผมใบเดียวกันเลยกับบทสรุปของเขากับบทสรุปของคุณนะครับผมก็คือการนอกใจกันการทำผิดต่อกันซึ่งกันและกันเลยนะแต่ของเขาเนี่ยในอดีตชาติเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอหนักนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมาจองเวรจองกรรมกับคุณในเรื่องของความรักมากพอสมควรเลยนะเพราะดูแล้วคนคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นรักแรกของคุณนะครับผมเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยมาแต่ไหนแต่ไรนะครับผมเป็นคนที่คุณเริ่มต้นกับความรักซึ่งกันและกันมาแต่คุณก็มีการที่ว่าทิ้งให้เขาต้องเจ็บปวดให้เขาเหงาให้เขารู้สึกแบบท้อแท้อยู่บ่อยๆนะครับผมเหมือนกับว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความเจ้าชู้มากนะครับผมในอดีตชาตินะครับผมคุณมีความเจ้าชู้มากคุณมีแบบว่าเอาง่ายๆเลยคุณน่าที่จะแบบว่ามีมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเยอะนะครับเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวเจ้าเสน่ห์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะแล้วเขาเป็นยังไงอีกนะครับผมสำหรับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับผมโอ้โห โอ้ โหดูแล้วเขานะครับผมเป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าตัดไม่ได้คุณ ตามมาเห็นไหมครับขึ้นมาเหมือนกันเลยครับไพ่ใบนะครับผมทั้งหมดสรุปทั้งอะไรต่างๆนะครับเมื่อกี้ของคุณคุณก็ขึ้น Wheel of Fortune พอมาของเขาอ่าแล้วก็แล้วก็ตัวเจ็ดดาบเพราะว่าเขาเปิดเจ้ากรรมนายเวรของคุณก็ขึ้นอันเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยอาจจะเป็นอ่าเนื้อคู่ของคุณจากอดีตชาติที่มาตามจองเวรจองกรรมกับคุณในภพชาตินี้นะเพราะเขาค่อนข้างที่จะเจ็บปวดจากคุณนะครับผมจากการตัดสินใจของคุณนะครับผมแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะมาให้ผลกรรมกับคุณนะครับผมเหมือนว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบคิดที่จะสร้างอนาคตกับคุณนะครับผมแต่คุณก็ต้องทำให้เขาเจ็บปวดต้องทำให้เขาสิ้นหวังนะครับผมค่อนข้างที่จะผิดหวังกับความรักค่อนข้างที่จะเหงาค่อนข้างที่จะเจ็บปวดมากๆนะครับผมกับอดีตชาติของคุณคนนี้นะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณจากอดีตชาติที่มาตามจองเวรจองกรรมกับคุณมาส่งผลให้กับคนในชาติภพชาตินี้ของคุณนะครับเกิดความรู้สึกแบบว่าต้องต้องต้องแบบว่าทำให้คุณเจ็บปวดต้องทำให้อะไรต่างๆของคุณนะครับผมเพราะว่าเขาเคยเจ็บปวดเขาเคยสูญเสียเขาเคยต้องอดทนเขาเคยต้องเหงาต้องอะไรต่างๆมาเพราะคุณนะสำหรับชาวอ่าสำหรับเจ้ากรรมนายเวรของชาวราศีตุลอ่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมที่ส่งผลมาให้คุณนะครับผมเอามาดูฝั่งคุณบ้างนะครับผมแล้วคุณเป็นเป็นยังไงนะครับผมแล้วคุณไปทำอะไรกับเขาไว้สำหรับเจ้ากรรมนายเวรของคุณคนนี้นะครับผม อืม โอ้ โอ้โห โอ้ดูแล้วนะครับผมโอ้โห ดูแล้วนะครับอดีตชาติของคุณเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยนะครับผมคุณอาจจะเป็นเจ้าคุณเก่าหรืออาจจะเป็นคนที่มีศักดินามีความร่ำรวยมีความสมบูรณ์ในชีวิตนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะครับผมเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ด้วยนะครับผมแล้วก็ในสมัยก่อนนะครับผมด้วยความที่แบบว่าอาจจะคุณอาจจะเป็นเจ้าคุณคุณก็เลยมีเมียค่อนข้างจะเยอะนะครับผม คุณก็น่าที่เป็นหนุ่มที่แบบว่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเลี้ยงเขาตรงนั้นแล้วแต่คนนี้ของคุณนะครับผมเป็นเมียแรกของคุณนะเป็นแล้วเป็นลักษณะมันเป็นเมียอาจจะเป็นเมียหลวงนะครับผมสำหรับในอดีตชาตินะคุณมีลักษณะของคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์มากๆนะครับผมแล้วคุณก็มีความที่เด็ดขาดคุณอยากได้อะไรก็ต้องได้ด้วยนะครับผมเพราะมีตัวของ Queen of Swords ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วบทสรุปของคุณนะครับผมก็เป็นบทสรุปเดียวกับตัวเจ้าชะตาของคุณใน position นี้เลยนะครับผมคุณเป็นคนที่ฉลาดคุณเป็นคนที่ใช้เหตุใช้ผลคุณเป็นคนที่รู้จักคิดรู้จักอะไรต่างๆมีเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณอาจจะเป็นเจ้าคุณเก่าหรืออาจจะเป็นอะไรต่างๆแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีเมียเยอะมากๆนะครับผม แล้วพอมีเมียเยอะคุณก็เลยทิ้งให้เขาต้องเจ็บปวดแต่จริงๆแล้วถามว่าคุณผิดไหมมันก็สมัยก่อนอ่ะถ้าผู้ชายอ่ะแต่อดีตชาติของคุณเนี่ยเป็นผู้ชายแน่ๆนะครับผมเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยน่าจะเป็นหญิงสาวน่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณน่าจะเป็นเมียหลวงของคุณนะครับผมแล้วคุณก็มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมีเมียเยอะแล้วก็ทิ้งให้เขาต้องเจ็บปวดทิ้งให้เขาอะไรแต่ถามว่าคุณผิดไหมคุณก็ไม่ได้ผิดนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เจ้าคุณหรือว่าอะไรต่างๆก็มีเมียได้เยอะนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณต้องมาทิ้งให้เขาเจ็บปวดต้องมาทำให้เขาเจอกับปัญหาแบบเมียน้อยเมียหลวงอะไรต่างๆทำให้เขาก็รู้สึกเจ็บปวดรู้สึกสูญเสียรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยจะมีเวลาให้เขาทำให้มาในภพชาตินี้เขาก็เลยมาเอาคืนกับคุณเขาก็เลยมาทำให้คนรักของคุณเนี่ยไม่ได้เจอกันนะครับผมมีลักษณะมามาหายหายมีลักษณะคนรักก็ต้องไปนอกใจไปมีคนนู้นคนนี้หรือว่าคุณก็อาจจะไปเคยไปข่มไปกดดันเขาไปทำอะไรที่ต้องยอมด้วยนะเพราะว่าคุณเป็นเจ้าคุณผู้หญิงผู้ชายสมัยก่อนก็จะค่อนข้างกดผู้หญิงอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาข่มคุณคืนในภพชาตินี้นะครับผมแล้วก็ทำให้คุณต้องเจ็บปวดเหมือนกับที่เขาเคยเจอมาในภพชาติก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผม อืม โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับอดีตชาติของคุณเอาจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาดีมีหลักการค่อนข้างจะเป็นคนที่เก่งฉลาดนะครับผมแต่คุณแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะร่ำรวยด้วยนะครับผมแต่ปัญหาของคุณเลยเนี่ยคือคุณทำให้เขาเจ็บปวดทำให้เขาผิดหวังนะครับผมคุณทิ้งให้เขาต้องอยู่กับความทุกข์ความทรมานกับการที่คุณความเจ้าชู้ของคุณนะครับผมที่คุณมีเมียมีคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับผมทำให้เขาเนี่ยทำให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยทุกข์ทรมานแล้วก็เจ็บปวดรู้สึกสูญเสียรู้สึกท้อแท้นะครับผมดังนั้นมาในภพชาตินี้นะครับผมเขาก็เลยมาทำให้คุณเจ็บปวดเช่นเดียวกันนะครับผมคุณอาจจะโชคดีทางการเงินการงานอะไรต่างๆแต่มันก็เป็นเพราะบุญญาธิการที่คุณเคยสะสมมานะครับผมแต่ว่าในเรื่องความรักเนี่ยคุณก็ต้องมาเจอกับความเจ็บปวดผิดหวังซ้ำซากกับคนรักของคุณที่ทำผิดกับคุณแอบไปทำอะไรต่างๆเหมือนกับที่คุณเคยได้ไปทำกับเขาไว้ในภพชาติที่แล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า คนรักของคุณเป็นเป็นคนในภพชาติที่แล้วนะครับแต่ว่าผลจากผลกรรมครับดลใจให้คนรักของคุณในภพชาตินี้เนี่ยเขาต้องกลายเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทางแก้นะครับผมทางแก้ของ เจ้ากรรมนายเวรที่จะให้เบาบางลงนะครับผมคุณอาจจะต้องไปทำบุญนะครับผมถวายสังฆทานนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่เป็นอดีตเนื้อคู่ของคุณจากภพชาติที่แล้วนะครับผมเป็นอดีตเมียคู่หรืออาจจะเป็นอดีตเมียหลวงของคุณนะครับผมที่คุณเคยต้องไปทำให้เขาเจ็บปวดกับเรื่องความรักคุณเคยต้องไปมีคนนู้นคนนี้คนนั้นต่างๆนะครับผมอาจจะถามว่าคุณผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นตามค่านิยมของยุคสมัยแต่ว่าผลกรรมยังไงมันก็เป็นผลกรรมเป็นสิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับผมถึงแม้ตอนนั้นมันอาจจะไม่ผิดแต่มันก็เป็นผลกรรมที่ส่งเนื่องมาถึงคุณในภพชาตินี้นะครับผมทำให้คุณต้องผิดหวังเจ็บปวดกับความรักซ้ำๆซากๆนะครับผมดังนั้นแล้วคุณอาจจะทำบุญถวายสังฆทานนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณกรรมของคุณอาจจะเบาบางลงไปได้นะครับผมแต่อันนี้ก็อย่างที่ผมย้ำไว้นะครับผมมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมดังนั้นแล้วถ้าหากว่าใครเชื่อหรือว่าใครดูแล้วเออเฮ้ยเป็นบุญเป็นกุศลอยากเอาไปลองทำดูก็เอาไปลองทำดูอาจจะทำให้ผลกรรมของคุณเบาบางลงได้นะครับผมแต่ถ้าใครคิดว่าไม่เชื่อเออช่างไม่ดูแล้วงมงายอันนั้นก็ต้องแล้วแต่คุณนะครับผมผมก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อเอาไว้เป็นบุญเป็นกุศลเอาไว้สำหรับประกอบในการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่เชื่อก็ลองไปทำบุญถวายสังฆทานทำบุญโลงศพนะครับผมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญอะไรที่เป็นบุญใหญ่ๆนะครับผมถวายสังฆทานก็ถวายพวกเครื่องพวกจีวรเครื่องนุ่งห่มของสงฆ์นะครับผมหรือว่าพวกยารักษาโรคนะครับผมแล้วก็ตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับผมอาจจะมีการปฏิบัติธรรมงดบริโภคเนื้อสัตว์ด้วยก็ดีนะครับผมว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยถ้าเราปฏิบัติธรรมงดบริโภคเนื้อสัตว์ได้เนี่ยจะส่งผลเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักมากๆนะครับผมส่วนพระ ส่วนเทพต่างๆเนี่ยก็อาจจะบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศหรือว่าพระราหูได้จะดีมากๆนะครับเพราะว่าพระราหูเนี่ยก็จะช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของดวงแห่งความรักได้นะครับผมไหว้ด้วยของดำแปดอย่างแล้วก็อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้ถึงกับเขาเลยนะครับกับคนที่เคยเป็นเนื้อคู่หรือเคยเป็นเมียหลวงของคุณจากอดีตชาติที่แล้วนะครับผมอาจจะทำให้ผลกรรมของคุณเบาบางได้แล้วทำให้ความรักของคุณดีขึ้นได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบการทำนายดวงของกรรมเก่าของชาวราศีตุลเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมและถ้าสำหรับใครที่กดติดตามก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ